ตอนนั้นหนูช่วยอะไรไม่ได้ สงสารแม่ค่ะ อยากเหนื่อยแทนแม่ค่ะ
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
รายการคนจริงใจไม่ท้อของเราสัปดาห์นี้ จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อทำความรู้จักกับ ปรางทิพย์ ศ.เต่าเหล็ก นักชกยอดกตัญญู หรือใบเตย วลีพรเอมโคกสรุด เด็กสาววัยเพียง สิบหก ปี แต่มีความรับผิดชอบเกินวัย ยอมตัดสินใจทิ้งอนาคตทางการเรียน เพื่อออกมาทำงานรับจ้าง พร้อมๆกับการเป็นนักมวยอาชีพ โดยเธอหวังว่าสักวันหนึ่ง เธอจะต้องประสบความสำเร็จบนเส้นทางสังเวียนนักสู้แห่งนี้ให้ได้ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ บนสังเวียนของการต่อสู้ ไม่มีอะไรที่จะสำเร็จได้โดยง่าย เพราะมันคือเวทีที่พิสูจน์หัวใจของนักสู้ ที่เลือกก้าวขึ้นมาบนสังเวียนแล้ว ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากเย็นแค่ไหน ก็จะไม่มีวันยอมแพ้
ต่อยกับอิหร่านค่ะ แพ้น็อกยกสองค่ะ เสียใจอยู่ค่ะ
อืม
ทำ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ค่ะ
แล้ว
สู้เขาไม่ได้
แล้วหนูคิดว่าหนูอยากจะเลิกไหมครับในแง่ของการเป็นนักมวยอาชีพ
ไม่ค่ะ
อืม
อยากจะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำจนกว่าร่างกายจะบอกไม่ไหวค่ะ
ก็บอกว่าลูกคือทำดีที่สุดแล้วบอกแม่แม่เป็นห่วงมากคือใจหายก็บอกสู้ๆคือแพ้ชนะไม่สำคัญก็กอดเขาแล้วก็บอกเขาว่าแพ้ครั้งนี้ไม่เป็นไรครั้งหน้าเรายังมีใหม่เราเริ่มต้นใหม่ได้
เพราะการขึ้นชกมวยในแต่ละครั้ง ไม่ได้มีคุณค่าเพียงแค่แพ้หรือชนะ แต่มันยังหมายถึงรายได้ที่กลับมาใช้หล่อเลี้ยงครอบครัวให้มีกินมีใช้ ไม่ต้องอดอยากเหมือนแต่ก่อน
ต่อยแรกๆก็ค่าตัวหลักๆประมาณสามร้อยค่ะ แล้วก็อัพขึ้นมาเรื่อยๆเป็นห้าร้อย เจ็ดร้อยค่ะ แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณที่พันหนึ่งค่ะ ก็เงินที่ได้มาก็จะให้แม่เป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะ
สูงสุดที่ได้มาปัจจุบันนี้คือ
ห้าพันค่ะ
ต่อยที่ไหนจำได้ไหมครับ
ลุมพินีค่ะ
ครั้งที่แพ้เนี่ยใช่ไหมลูก
ค่ะ
แต่คือโดย step ของนักมวยหรือโดยโดยเขาเรียกว่าระดับของมวยเนี่ยถ้าเราชนะค่าตัวจะขึ้น
ค่ะ
วันนั้นถ้าเกิดเราชนะค่าตัวมันจะขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ แล้วก็มันจะแบบเป็นตามฟอร์มสเต็ปของมันเลยค่ะ
อืมถ้าสมมุติวันนั้นถ้าเราชนะคิดดูว่าค่าตัวมันจะไปเท่าไหร่
ก็จะหลักๆก็ประมาณเกือบหมื่นได้ค่ะ
คูณไปเท่าตัวหนึ่งเลย
ค่ะ ก็จะเซ็นอยู่ในสังกัดค่ายของลุมพินีเลยค่ะ ถ้าวันนั้นชนะ
ความพ่ายแพ้ในวันนั้นไม่ได้ทำให้เด็กสาวอย่างใบเตยคิดยอมแพ้ เพราะบนเส้นทางของการเป็นนักมวยอาชีพของเธอยังต้องเดินทางอีกแสนไกลบ้านไม้ชั้นเดียวสภาพทรุดโทรมหลังนี้ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน บนที่ดินลำรางสาธารณะของกรมชลประทาน จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งปู่ย่าของใบเตยได้ย้ายมาพักอาศัยมานานหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ทีนี้มีพ่อ มีแม่ มีย่า มีแล้วก็มีลูกย่า มีพี่ มีน้อง มีหนูค่ะ
ทั้งหมดกี่ชีวิตลูก
เจ็ดคนค่ะ
แล้วคนที่หาเงินมีอยู่สามคนแล้วคนที่เหลือที่ไม่ได้หาเงินนี่ย่าหรือน้องย่านี่มีใครเป็นอะไรไหมลูกปกติดีไหม
ค่ะ ย่าเขาแก่ค่ะ คือทำช่วย ช่วยตัวเองไม่ค่อยได้แล้วค่ะ แล้วก็มีลูกของย่า คือตอนนี้ป่วยเป็นโรคไตค่ะ ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ด้วยความที่เป็นเด็กผู้หญิง ใบเตยจึงมีความสนิทสนมกับผู้เป็นแม่มากกว่าพ่อ ตลอดระยะเวลาที่ใบเตยเติบโตขึ้นมา เธอมักจะคุ้นชินกับภาพการทำงานหนักของแม่ ที่มีอาชีพขายแรงงานรับจ้าง ทำงานทุกประเภท สิ่งนี้จึงเป็นเหตุให้เธอรักและห่วงแม่เธอมาก
เคยค่ะ เคยเห็นที่แม่แบบต้องมีบาดแผลเต็มตัวค่ะ เตยแบบทำงานแล้วบางครั้งก็ตกที่ร้านนั่งค่ะ ตกจนแบบ หลังคือหลังแม่นี่ปวดหมดเลยค่ะ เขียวหมดเลยค่ะ แล้วก็ปีนต้นไม้ ปีนต้นไม้แล้วบันไดมันหักทีนี้ก็หน้าแม่นี่เป็นรอยเลยค่ะ
คือคุณแม่เองก็เป็นนักสู้ชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
ทำงานในแต่ละที่ก็เสี่ยงต่อความปลอดภัย หนูเห็นภาพเหล่านี้แล้วหนูรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างครับ
หนู ตอนนั้นหนูช่วยอะไรไม่ได้
แล้วเราคิดในใจว่าไง
สงสารแม่ค่ะ อยากเหนื่อยแทนแม่ค่ะ
ครอบครัวของใบเตยทั้งหมด เป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำ พ่อของเธอทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร ส่วนพี่ชายก็ทำงานรับจ้างในร้านคาแคร์ ซึ่งทั้งสองคนล้วนมีรายได้เป็นรายวัน เหมือนกับแม่ของใบเตย เมื่อสภาพเศรษฐกิจถดถอย สถานการณ์โควิดก็ระบาดคืบคลานเข้ามา กิจการงานรับจ้างต่างๆจำเป็นต้องงดเลิกไป ครอบครัวที่มีอาชีพขายแรงงานเพื่อแลกกับเงินรายวัน จึงหนีไม่พ้นกับวิกฤตขาดแคลนรายได้ และต้องเผชิญกับความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก สำหรับเด็กกตัญญูแบบใบเตยแล้ว เธอกลับไม่ยอมจำนน รีบหาหนทางช่วยเหลือครอบครัว ทั้งๆที่ยังอยู่ในวัยเพียง สิบห้า ปี
มันก็แย่อะค่ะ ก็คืออดมื้อกินมื้อ คือมีก็กินไม่มีก็อดเลย อืมมันปัญหาเรื่องคือเงิน เพราะว่าช่วงที่เรียนเทคนิคเนี้ยเราแบบค่าใช้จ่ายมันเยอะ แล้วมันมีกิจกรรมแบบหลายๆอย่างที่แบบเราหาเงินไม่ทันอย่างเงี้ย แล้วช่วงสภาวะโควิดด้วย มันยากนิดนึง <chuckles> ก็เลยก็ถามบอกว่าอยากเรียนไหม เขาก็อ้ำอ้ำอึ้ง หนูอยากเรียนแม่แต่หนูอยากทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย ช่วยน้องด้วย ช่วยแม่ด้วย แบบแบ่งเบาภาระแม่
ก็หนูออกมาช่วยแม่คือช่วยน้องส่งเรียนให้น้องจบป หก ค่ะ แล้วก็จะส่งเสริมน้องให้เรียนส่งส่งจนกว่าน้องจะจบเลยค่ะ
เรามีความฝันของตัวเองไหมครับว่าจริงๆอยากจะเรียนจบสูงสุดชั้นไหนหรืออยากจะทำอะไรตอนนั้นมีไหมครับ
ก็ อยากค่ะ คืออยากเป็นครูค่ะ แต่คือชีวิตมันไปไม่ได้ก็คือต้องออกมาช่วยแม่ทำงานก่อนค่ะ แล้วก็ส่งน้องเรียนแทนค่ะ
ถามจริงๆเหรอลูกไม่เสียดายเหรอเราก็มีความฝันของเราทำไมเราไม่ต่อเติมความฝันของเราให้สำเร็จแล้วก็ค่อยมาดูแลคนอื่น
ถามว่า ก็ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะ แต่คือน้องสำคัญกว่าค่ะ คือคนในครอบครัวสำคัญกว่าชีวิตหนูอีกค่ะ ก็คือตัดสินใจส่งน้องเรียนค่ะ
มันลำบากขนาดไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยครับว่าชีวิตเราเป็นยังไงเราถึงแบบต้องตัดสินใจมาทำงานนะลูก
มันถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากค่ะ ก็บางวันมันอดมื้อกินมื้อก็บางวันก็ตังก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ แต่ก็ต้องทนเอา
เสียใจค่ะ คือไม่อยากให้อนาคตลูกมาเป็นเหมือนเราเงี้ย เราคือตัวแม่เองก็ได้แค่มสองคืออยากเรียนแต่สถานะคือแบบยากแบบยากจนนิดนึงก็แบบต้องต้องทำใจ แต่ก็ถามว่าการศึกษามีก็เลยบอกว่างั้นเรียนเรียนเรียนกศนไปก่อนเนาะถ้าถ้าหนูอยากทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่เราไม่ทิ้งการเรียน
จุดเริ่มต้นฝึกวิชาหมัดมวยของใบเตยได้เริ่มขึ้นเมื่อครั้งที่เธอยังเรียนอยู่ชั้นประถมในชมรมมวยไทย
หัดมวยเริ่มตั้งแต่ป สี่ ค่ะ
ปสี่ถ้าว่ากับตอนนั้นกี่ขวบครับสิบขวบใช่ไหม
ค่ะ
อืมตัวเล็กๆนี่นะก็คือจากชมรมมวยปกติเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็เขามีทุนให้
ค่ะ
หนูก็เลยต่อย
ค่ะ
ที่ต่อยนี่เราอยากได้เงินหรืออยากชกมวยลูก
อยากชกด้วยค่ะ
อืม
มันเป็นทักษะป้องกันตัวด้วยค่ะ
แต่ปกติผู้หญิงส่วนใหญ่อะก็จะเล่นกีฬาประเภทอื่นไหมครับเช่นวอลเลย์บอลบาสเกตบอลหรือกีฬาที่ไม่โลดโผนขนาดเนี้ยครับ
ก็เคยเล่นแล้วค่ะ แต่มันไม่ใช่สเปคที่ชอบค่ะ
อืม แล้ว การชกมวยเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายแล้วก็ พูดง่ายๆมันต้องปะทะอะมันต้องเจ็บปวดหนูไม่ไม่ไม่เจ็บเหรอครับ
ถามว่าเจ็บไหมก็มีเจ็บบ้างค่ะแต่ก็ต้องทนค่ะ
อยากให้ใบเตยพูดถึงประสบการณ์ที่เราขึ้นเวทีชกเป็นอาชีพครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตัวสั่นค่ะสั่นแล้วก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเวทีค่ะ
แล้วเป็นไงทำได้ดีไหมผลงานบนเวที
ได้ค่ะ
แล้วเป็นไงชนะหรือแพ้ครับ
ชนะน็อกยกสองค่ะ
ตอนนี้ค่าตัวในการชกของใบเตยอยู่หลักพันบาท แต่หากเทียบกับภาระที่ต้องแบกรับ และงานชกไม่ได้มีบ่อย ทำให้ใบเตยจำต้องหางานอื่นหลายอย่างทำ
แล้วทำไมให้น้องใบเตยกับแม่มาช่วยเข็นนะครับ
เขา เราไม่ไหวอะ เลยเขาก็ ช่วย แล้วเขาก็ช่วยเฉยๆอะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ให้ตังค์เดี๋ยวนี้ ให้ตังค์กินขนม
อืม แล้วให้เขาเข็นจากไหนมาไหนครับ
น่ะตรงบ้านเขาน่ะฉันเข็นออกมาจากบ้านฉันน่ะ
อ๋อแล้วมาถึงตรงนี้ไกลไหมครับ
ก็ จากบ้านเขามาเนี่ยตรงนี้แค่นี้แหละ
อืมอืม
ทุกวัน
อืมแล้วเป็นไง
ถ้าเขาว่าง
เขาเขาก็มาช่วยตลอดเลย
จ้าทำอะไรแบบเมื่อก่อนที่อยู่บ้านหลังเก่าอะนะก็
อืม
จ้างเขาตัดไม้มั่งอะไรมั่งเก็บกวาดบ้านอะไรเงี้ยนะ
อืม
จ้างเขาสองคนแม่ลูกก็ช่วยกัน
สภาพความเป็นอยู่ครอบครัวเขาเป็นไงทำไมเราเห็นแล้วถึงอยากช่วยเหลือเขาอะครับ
ก็ เขาไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
ทุกๆ ครั้งที่แม่ออกไปทำงานรับจ้าง ใบเตยมักจะอาสาติดตามไปช่วยเสมอ เพราะเงิน สามร้อย บาทมีค่ามากสำหรับทุกคนในครอบครัว
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้น่ารักเออขยัน ให้ทำอะไรก็ทำหมดอะแต่การเป็นเด็กอะเนาะเขาก็ได้ทำเท่าที่ทำได้พอโตเนาะ ตอนเนี้ย เห็นเขาเข็นรถ แม่ทำอะไรคือไปก่อสร้างทำงาน นี่เพิ่งไปเหมาส้มทำทำส้มตำมาเนาะ ก็ไปด้วยก็ยกโต๊ะยกอะไรขยันนะให้ทำก่อสร้างก็ทำคือแม่พาไปทำงานที่ไหนทำหมดเลย แล้วทำดีด้วย มันนี่ก็เช็ดจงเช็ดจานก็สะอาดทำทำ
ก็ คอยช่วยส่งของให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันไหนที่ช่วยได้ก็จะช่วย
อืมพวก ก่ออิฐถือปูน เป็นไหมลูก
ก็พอได้ค่ะ
งานเชื่อมงานทาสี
เชื่อม เชื่อมยังไม่ได้ทาสีได้ค่ะ
นี่หนูก็เกือบเป็นช่างได้แล้วใช่ไหมลูก
<chuckles> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อ๋อแต่ก็ค่อยๆศึกษาไป
ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
สิบหก ปีค่ะ
ทำงานอย่างนี้ไม่หนักไปเหรอลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อทำมีคนห้ามไหมว่าอย่าแม่ห้ามไหมว่าไม่ต้องมาช่วยแม่มันเป็นงานหนักเขาไม่
ก็มีค่ะ แต่จิตใจคือหนูอยากช่วยแม่มากกว่า ก็ช่วยแม่หารายได้ แล้วก็ส่งน้องเรียนค่ะ
แล้วหัวหน้างานเขาเห็นเราตัวเล็กๆอย่างนี้เขาเขาไม่ห้ามเหรอ
ก็มี มีห้ามบ้างค่ะ
แล้วหนูบอกเขาว่าไงอ่ะ
ก็หนูก็ หนูก็ฝืนทำค่ะ ฝืน ฝืนทำแล้วก็บอกว่าหนูทำได้
ที่เราต้องมาทำงานหนักๆอย่างเงี้ย เราได้อะไรกลับมากับตัวเองและครอบครัวเราบ้างครับ
ก็ มันก็ได้ความแข็งแรงได้กับตัวเอง แล้วก็ ฝึกทักษะความรู้กับ เกี่ยวกับตัวเองไปด้วย แล้วก็ช่วยแม่อีกหารายได้ได้เพิ่มเติม
ปกติแล้วน้องเข้ามาช่วยงานแม่อย่างนี้บ่อยไหมครับ
ทุกวันครับ
อ๋อทุกครั้งไปเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันไป
ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็เป็นผู้ชายแล้วก็ทำงานอย่างนี้แล้ว เห็นเด็กผู้หญิงด้วยมาทำงานอย่างนี้รู้สึกยังไง
ก็นึกสงสารเขาไง สงสารเขา
แล้วลักษณะการทำงานเขาเป็นไงครับเป็นคนที่
โอ้ยอมรับเลย เขาขยันมากๆแล้วเขาอดทนมาก
แล้วรายได้เขาให้เป็นยังไงครับเวลาหนูไปกับแม่เนี่ย
ก็ แต่ แต่ละวันก็จะได้ แม่ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย หนูก็จะได้ประมาณวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ค่ะ
อืมแต่หนูยังอายุไม่ถึงวัยทำงานเลยนะแล้วผู้ใหญ่หรือเจ้าของกิจการเขารับทำงานเหรอครับ
เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่รับค่ะ แต่คือด้วยความที่หนูมากับแม่และติดแม่ คือเขาน่า น่าจะสงสารหนูด้วยค่ะ เขาก็เลยยินดีให้ทำด้วยค่ะ
การเป็นนักมวยอาชีพต้องอาศัยความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะกีฬาประเภทนี้ต้องใช้ร่างกายที่แข็งแกร่ง พร้อมทักษะการออกอาวุธที่คล่องแคล่ว ยิ่งเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแบบใบเตยแล้ว ยิ่งต้องสะสมประสบการณ์ และฝึกซ้อมเป็นประจำทุกวัน เพื่อให้พร้อมต่อการชกในครั้งต่อไป
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ในระดับ โซนภาคเหนือก็ ก็อยู่ในระดับที่ดีครับไม่ไม่ใช่ระดับล่างนะครับก็คือระดับดี อะไรประมาณนี้ครับหาคู่ชกค่อนข้างยากหน่อย ตีนมาเนี่ยอ้างเลยหนึ่งตีนมาเว้ยเอาเว้ยฮึบอ้างเว้ย
เส้นทางฝันของนักมวยอาชีพส่วนใหญ่ ล้วนมีเป้าหมายขึ้นชกในรายการใหญ่ในเวทีมาตรฐานระดับประเทศเพื่อหวังความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ต้องใช้ความพยายามที่สูงมาก ซึ่งสำหรับใบเตยแล้วเธอก็หวังเช่นกัน
อยากไปถึงขั้นประเทศนอกค่ะ
อืม
คืออยากได้ ไปต่อยประเทศนอกบ้างงี้ค่ะ
คือต่อยในระดับนานาชาติ
ค่ะ
ถ้าต่อยในระดับนานาชาติกติกาเปลี่ยนเป็นในระบบ เอ็ม เอ็ม เอ ที่อาจจะใช้นวมที่บางกว่าออกอาวุธได้หลากหลายกว่าหรือว่ากติกากอดรัดฟัดเหวี่ยงรุนแรงอย่างนั้นหนูคิดว่าจะไหวไหมครับ
หนูว่าไหวค่ะ เพราะหนูก็บางครั้งหนูก็ชอบมวยปล้ำเหมือนกันค่ะ มันคล้ายๆมวยปล้ำแต่คือมันอาจจะเบากว่านั้นค่ะ
คือถ้าเป็นเรื่องศิลปะการต่อสู้หนูคิดว่าหนูพร้อมจะก้าวไปสู่จุดนั้นเลยใช่ไหมครับ
พร้อมค่ะ
ตอนนี้ใบเตยชกมวยไทยมาแล้ว สี่ ปี ผ่านการชกมา ยี่สิบ ครั้ง ชนะ สิบสาม ครั้ง และแพ้ เจ็ด ครั้ง ซึ่งหากจะมองว่า วันนี้ความฝันของใบเตยยังห่างไกลความสำเร็จ แต่สำหรับใบเตย เธอมองว่าเธอยังมีโอกาสที่จะพัฒนา และเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจออกจากเรียนมาทำงาน และชกมวยอาชีพ คือโอกาสที่ทำให้เธอได้ทำหน้าที่ของลูกกตัญญู
สำหรับความคิดหนูหนูคิดว่าคุ้มค่ะ คือก็ได้ดูแลแม่ดูแลแม่ด้วย ดูแลครอบครัวด้วย ก็คือตอนเนี้ยคือ แม่เขาขาไม่ดีด้วยค่ะ เพราะแม่เพิ่งถูกรถชนมาแล้วทีนี้ ลูกสะบ้าหัวเข่าแตกค่ะ แล้วทีนี้หมอเขาให้ไปผ่าตัดแต่แม่ไม่ยอมผ่าตัดค่ะ เพราะแม่กลัวเดินไม่ได้
วันนี้เป็นอีกวันที่ใบเตยหรือปรางทิพย์ ศ.เต่าเหล็ก มีกำหนดการชกในเวทีเล็กๆในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งถือเป็นการหาประสบการณ์และหารายได้ตามเส้นทางของนักมวยอาชีพโดยปกติทั่วไป
เมื่อเช้ามีไปต่อยมามามานัดหนึ่งเป็นยังไงบ้างลูก
ชนะค่ะ ก็ เจ็บตัวไม่น้อยค่ะ
ต่อยไปต่อยที่ไหนเมื่อเช้าต่อยที่ไหน
ไปต่อยที่กำแพงเพชรค่ะ
แล้วคืนนี้เราจะต่อยไหวไหมเราเจ็บตัวมาแล้วเนี่ย
ก็ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ
เพราะ
สู้เพื่อครอบครัวค่ะ
ก็บอกลูกว่าคือแพ้ชนะไม่สำคัญมันเป็นกีฬายังไงเราทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นทำได้ให้เต็มที่ที่สุดที่เราทำได้
นี่เราคู่ต่อไปไหมเนี่ย
ต้องจับจังหวะ
ไม่ถ้าเขาเข้าเตะขึ้นเตะขึ้นน้อง ตอนนี้ดูทีนี้แล้ว ก้มเลยไอ้นั้นมัน ใจไม่ดีอ่ะ
แรงกายอาจจะหมด แต่แรงใจที่เข้มแข็งจะพาหัวใจอันกล้าแกร่งลุกขึ้นสู้ต่อ
เป็นไงบ้างลูก
แพ้ค่ะ
อ่าแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ระบมทั้งตัวเลยค่ะ คือเจ็บจากเมื่อเช้าแล้วก็มาเจ็บกลางวันต่อคือเหมือนมันซ้ำเติมเข้าไป
เราคิดว่าผลการเอ่อตัดสินในครั้งเนี้ยมันจะเป็นบทเรียนในการไปซ้อมหรือการต่อยครั้งหน้าไหม
มีค่ะ จะมีโอกาสแก้มือแน่นอน แล้วก็จะทำให้ดีกว่าเดิม จะกลับไปแก้ไขปรับปรุง
จะกลับไปปรับปรุงจะทำให้ดีกว่าเดิม นี่คือคำมั่นของนักชกสาวเลือดกตัญญู ปรางทิพย์ ศ.เต่าเหล็ก หรือใบเตย วลีพร เอมโคกสลุด เด็กสาววัย สิบหก ปี ที่วันนี้เธอเลือกที่จะตามล่าหาฝันบนเส้นทางค้ากำปั้นเป็นนักมวยอาชีพ เพราะต้นทุนชีวิตติดลบ ฐานะยากจน ทำให้เธอต้องดิ้นรนเสียสละอนาคตทางการเรียนเพื่อลดภาระของครอบครัว ทั้งทำงานไปด้วย ชกมวยไปด้วย เป็นกำลังหลักช่วยหาเลี้ยงครอบครัว ถึงจะเหนื่อยบ้าง เจ็บตัวบ้าง แต่ใบเตยก็ไม่เคยท้อ ยังคงมุ่งมั่น ทำความฝันให้ถึงที่สุด เพื่อครอบครัวได้อยู่สบายช่วง คนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมในความกตัญญู และขอเป็นกำลังใจให้ใบเตย จงทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ เป็นนักมวยที่ดี มีโอกาสเข้าชกในรายการใหญ่ ระดับประเทศให้ได้นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือสนับสนุน ให้น้องมีโอกาสและมีชีวิตที่ดีขึ้น สามารถโอนเงินไปได้ที่ ธนาคารออมสินสาขาพิษณุโลก ชื่อบัญชี วลีพร เอมโคกสรุด เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า หก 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 ห้า หก หนึ่ง สาม ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ News วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา